สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะพามาดูที่ว่ามือปืนนะครับเขามาซุ่มยิงปลาชะโดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าริมคลองตรงนี้จะมีปลาชะโดไหมหรือว่าจะมีปลานิลหรือว่าปลาอื่นผมยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ตามไปครับ ไปดูมือยิงปลาครับผม เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปครับผม อันนี้เป็นเลาะริมคลองนะครับผม คลองบางใหญ่ที่ภูเก็ตนะครับ ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้คือปลาชะโดเยอะครับผม เดี๋ยวเราจะตามไปดูครับผม ผมเห็นมือปืนอยู่ระยะไกลเลยครับ กำลังเดินซุ่มอยู่ครับ หาทำเลอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะตามไปดูไปลุ้นกันนะครับ ว่า มีจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าครับ เห็นหลายคนเขาว่าเห็นปลาชะโดตัวใหญ่ตัวเท่าขานะครับ โอ้ปลาอะไรขึ้นครับ น้ำกระเพื่องเลยครับผม คือตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงนะครับ ประมาณ10 โมง 11 โมง ไม่แน่ใจว่าลูกคอกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับ โอ้อาจจะสมคำล่ำลือครับผม อาจจะปลาเยอะจริงอะ เห็นขึ้นแล้วครับ นี่ครับ มือปืนกำลังเดินมาครับ หาทำเลอยู่ครับผม เราไปรบกวนเขาไม่ได้ครับ กำลังเดินตะเวนหาอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปกูดูกันครับผม ว่าจะมีปลาไหม เดี๋ยวไปดูกันครับผมน้ำกระเพื่องอยู่ครับ นายพรานดึงแล้วครับผม ดึงหนังสติ๊กเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมครับผมไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เราต้องเดินระยะห่างนะครับ เดินใกล้ไม่ได้ครับผม นี่ก็เป็นคลอง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ปลาค่อนข้างจะเยอะครับตอนนี้ เกือบจะเที่ยงครับ ตอนนี้ เกือบจะเที่ยงนะ ปลาชุบชุมอยู่ครับ นี่คือถ้าลั่นไกลนี่ก็คือหวังผลเลยครับ นี่ผมก็ซุ่มอยู่ข้างเสาไฟนะครับ คือจะไปใกล้เขาไม่ได้ครับผมกวนสมาธิเดี๋ยวปลาตกใจนะครับ ต้องคอยดูระยะห่างครับผม โอ้ปลาขึ้นดีครับระยะไกล ไม่แน่ใจปลาอะไรครับ เดี๋ยวต้องให้นายพรานล่านะครับผมขึ้นดีมากครับผม อาจจะสมคำล่ำลือครับ เซียนล่าโอ้ขึ้นระยะนี้เลยครับ ปลาใช้ได้เลยครับ คลองนี้ปลาใช้ได้เลย ปลาขึ้นดีครับยามเที่ยงยามเที่ยง หน้ามานั่งตบเบ็ดครับผม ครับ ข้างๆครับผม มีวัวครับ นี่นายพรานกำลังเดินมาครับไล่จุดมาแล้วครับ กำลังเล็งหาอยู่ครับผม ถ้าขึ้นหลังเมื่อไหร่ก็เสร็จเลยครับ เดี๋ยวครับรอดุนเป้าหมายนะครับผม นายพรานกำลังจ้องอยู่ครับตอนนี้ หาเป้าหมายครับ ปลาขึ้นบ่อยครับตรงนี้ ตีน้ำเนาะเอาครับผมได้ตีน้ำเนาะเอาครับผมได้ตีน้ำเนาะเอาครับผมได้ไกลไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผม มาลุ้นกันนะครับ เป็นไง อยู่ไหมครับผม ไม่ได้นะครับผมตอนนี้นายพรานกำลังจะลงไปนะครับผม ลงไปมัดปลาครับ มาดูกันครับผมปลาตัวใหญ่มากครับผมชะโดตัวนี้โอ้โห ไม่แน่ใจว่ากี่โลครับ10 โลได้หรือเปล่าครับ แต่ขึ้นน้ำกระจุยกระจายเลยครับผม น้ำกระเพื่องแล้วครับนายพรานกำลังลงไปครับผม โอเคครับมัดปลาเรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้จะดึงขึ้นนะครับ จะใช้เชือกดึงขึ้นครับผม นี่ครับโฉมปลา มัดเชือกเรียบร้อยครับ ทีนี้จะเอาขึ้นนะครับผม โอ้ยื้อเหนื่อยเลยครับผมโอ้ยื้อเหนื่อยเลยครับผม นี่ครับโฉมหน้านายพรานครับผม นี่ครับปลา มัดเชือกเรียบร้อยครับชะโดตัวนี้ชะตาขาดแล้วครับ นี่ครับผลงานครับผมชะโดตัวที่สวยครับ ใช้วิธีจับด้วยปืนครับผม ปืนนี้ช่างเขาทำเองเลยครับ โอ้ลายสวยครับผม ไม่ได้มารีวิวปืนนะครับผม นี่คือเครื่องมือหากินครับ เครื่องมือหากิน ทำเองครับผม ได้จริงครับได้ผลได้ปลาครับ โอ้มีปลาช่อนเลยครับผม ปลาช่อนตัวสวยๆครับ นี่ปลาช่อนครับผม ถ่ายไม่ทันครับปลาช่อนตัวนี้ ช่อนก็ตัวสวยครับ วันนี้ได้2ตัวครับ2แต้ม2แต้มตัวใหญ่ๆครับผม ขึ้นรถเรียบร้อยครับ รถเดี๋ยวกลับบ้านครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ เดี๋ยวไปขึ้นตาชั่งให้ดูครับ ครับผมถึงบ้านเรียบร้อยครับปลาขึ้นตาชั่งแล้วครับ นี่คือปลาช่อนครับขนาดที่สวยครับผม8 ขีดนิดๆครับผม ไซส์พอดีครับผมแป๊ะซ่าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นปลาชะโดครับ ว่ากี่โล ทายกันว่า3 โล 4 โลครับผม ดูกันครับตาชั่งยังไม่นิ่งครับผม โอ้โหครับตัวนี้6 กิโลครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
6 กิโลขีด
มันยอดมาก
6 กิโล1 ขีดครับ นี่ครับ6 กิโล1 ขีดเลยครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับผม
เซียนอวน
นี่ครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม เท่ากันครับผม ผลงานวันนี้ครับผมของนายพรานเต๋านะครับ จากภูเจ็ดครับผม ที่ริมคลองครับผมตัวใหญ่ใช้ได้ครับจะดูตัวนี้ ตัวสวยๆครับ ยอดครับหนักเข็ดแขนเลยครับเนี่ย ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ นี่ครับ1 ตัวปลาช่อนตัวสวยๆครับ สวยงามครับตัวนี้ปลาช่อนตัวนี้สวยงามครับผม ยอด นี่ครับ คู่กันเลยครับผม ปลาช่อนสวยๆครับจะดู สวยงามครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับช่องสุดของสุดใจนะครับทาง YouTube ครับผม หาอยู่หากินครับ โอเคครับว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เมนูอะไรครับวันนี้ประกอบเป็นอาหารแบบไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามครับผมคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็การยิงปลาก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ในช่องของกินเที่ยวตามสุดใจนะครับถ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับผมปลาช่อนตัวสวยครับ bye bye ขอบคุณมากครับ